จ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูน้ำพริกกะปิทอดปลาแซลมอนเด้อจ้า แล้วก็ผักลวกหลายๆเลยจ้าพี่น้องจ้า ที่อยู่ข้างบนน้ำพริกกะปิก็คือขิงอ่อนเนาะค่ะ กับบักม่วงเนาะค่ะ ทางนี้ก็ข้าวสวยฮ้อนๆเลยจ้ะ มาจ้า มาแซ่บๆนำสาวพิกุลเลยค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็มีเมนูน้ำพริกกะปิเนาะจ้า เบิ่งจ้า น่ากินมากๆเลย สาวพิกุลก็ใส่บักม่วงแล้วก็ขิงอ่อนลงไปเนาะจ้า บักม่วงก็เพิ่มความเปรี้ยว ขิงก็เพิ่มความหอมเนาะค่ะ แล้วก็ทอดปลาแซลมอนพี่น้อง เบิ่งมีผักลวกนานาชนิดเนาะค่ะ อันนี้ก็ผักที่สาวพิกุลมักกินเด้อจ้า จ้า จั่งใดก็มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ คนน้ำพริกกะปิก่อนเนาะค่ะ ตอนแรกก็สิว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตกปูเนาะค่ะมื้อนี้ แต่มื้อนี้อากาศบ่เป็นใจจ้ะ ทั้งฝนทั้งลม ก็เลยบ่ได้ไปไส กะมากินคือเก่าเนาะค่ะ เบิ่งปลาแซลมอนทอดกรอบๆเลยเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่ง น่ากินมากๆเลยจ้ะ เราจะเติมน้ำพริกกะปิลงไปนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งบักม่วงเปรี้ยวๆเนาะค่ะ ลงไปในน้ำพริกกะปิ โอ้ย สุดยอด นี่จ้า เติมแตงลงไปจ้ะ มาจ้า มากินนำสาวพิกุลเด้อ สู่ผู้สู่คน หิวหลายกินละเด้อค่ะ <laughs> จ้ะ มาเลยจ้า น้ำพริกกะปิแซ่บหลายพี่น้อง โดนๆกินเทื่อเนาะค่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์กินทีนี่ก็ โอ้ สุดยอด เสียดายเนาะจ้ะ บ่ได้ไปตกปู อากาศข้างนอก โอ้ย ฝนคักฝนแน่พี่น้อง ฝนบ่ลืมหูลืมตาหมดมื้อหมดคืนเลยจ้ะ ตอนแรกวางแผนต้องไปตกปูมื้อนี้ ตกปูเสร็จแล้วจะไปหาเห็ด <laughs> สรุปว่าบ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลยเนาะค่ะ แต่ว่ากินข้าวแล้ว สาวพิกุลก็จะออกไปหาซื้อของเนาะค่ะ ของขวัญคริสต์มาส คริสต์มาสก็เดือนหน้าพุ้นละจ้ะ แต่ว่าคันเฮาปล่อยฮอดเดือนหน้าเนาะค่ะ ร้านขายของอิหยังแบบนี้มันก็จะยุ่งมากนะคะ เฮาก็ไปซื้อของไว้แต่เนิ่นๆเนาะจ้ะ มันจะได้บ่ยุ่งอิหยังมากมาย มาจ้ะพี่น้องจ๋า ผักเยอะๆ ทั้งเห็ดทั้งแตงนะจ๊ะ หลายๆอย่างรวมๆกัน กินอาหารอีหยังก็บ่คืออาหารไทยเด้อพี่น้องเนาะ กินอาหารไทยนี่มันอิ่ม มันอยู่ท้อง อาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจ้ะ ไปทางใดเขาเจ้าก็เว้าเรื่องอาหารไทยเนาะจ้ะ บางคนว่าเป็นหยังสาวพิกุลคือบ่เฮ็ดคลิปแปลกใหม่แหน่เนาะค่ะ เหมือนกินเนื้อดิบ กินปลาแซลมอนดิบ กินหยังแบบนี้ สาวพิกุลเป็นคนบ่ค่อยกินของดิบเด้อจ้ะ ของดิบจะกินแต่กุ้งกับหอยนางรม พวกเนื้อพวกหมูดิบจะบ่กินเด้อจ้ะ แล้วก็เป็นคนกินเนื้อบ่เป็นเด้อจ้ะ กินเป็นแต่หมู ไก่ ปลาเด้อจ้ะ แล้วก็ซีฟู้ดเนาะค่ะ อร่อย สุดยอดพี่น้องจ้า นี่พี่น้องจ้า ทั้งขิงทั้งบักม่วงเนาะค่ะ ใส่ลงไปมีผัก แล้วก็จะเอาปลาแซลมอนจ้า นี่พี่น้องจ้า คำใหญ่ๆ เลยจ้า อันนี้บ่แน่ใจเด้อจ้าว่าอีหยัง แม่นดอกบรอกโคลีบ่เนาะค่ะ แต่ว่าแซ่บจ้ะ เป็นคนมักกินผักเนาะค่ะ ผักหยังก็สิว่าแซ่บ ผู้เพิ่นบ่กินผักเพิ่นก็สิว่ามันเหม็นเขียวเนาะค่ะ ปลาแซลมอนจ้า ปลาแซลมอนสองชิ้นส่ำนี้พี่น้อง ประมาณ 120 บาทเด้อจ้า บ่ถูกเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่อิงแลนด์มันบ่มีหม่องหาปลานำเข้าจากประเทศนอร์เวย์หรือประเทศใดนี่แหละจ้ะ ราคาก็จะสูงนิดนึงจ้า เอา สาวพิกุลสิป้อน ผู้ใดอยากมาเที่ยวอิงแลนด์อย่ามาหน้านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาว ฝนก็ตกซุมื้อ มาหน้าร้อนเด้อจ้ะ ใครจะมา มาหน้าร้อน หน้าร้อนเนี่ยประเทศอิงแลนด์นี่สวยมาก อากาศสุดยอดเลยจ้ะ สมัยก่อนเนาะจ้ะ ที่ว่าสาวพิกุลจะมาอยู่อิงแลนด์ครั้งแรกเลย คนที่เขามาอยู่ก่อนเนาะค่ะ เขาก็สิบอกว่า เธออยู่บ่ได้ดอก หน้าหนาวมันหนาวคักว่าซั่น สาวพิกุลก็คิดยากเนาะจ้ะ ในความคิดของสาวพิกุล อิงแลนด์คือว่าอังกฤษคือจะบ่มีต้นไม้เนาะจ้ะ แล้วจะหนาวมาก ทุกคนจะอยู่ในบ้าน <laughs> มีแต่คนบอกว่าเธอไปเธออยู่บ่ได้ดอกจ้ะ 9 ปีผ่านไปสาวพิกุลก็ยังอยู่นี่เนาะค่ะ อยู่ไปอยู่มาก็ชินกับอากาศเนาะพี่น้อง แต่ว่าอากาศหนาวมันน่าเบื่อ มืดเร็ว ฝนตกดุ โชคชะตาชีวิตเนาะค่ะ นำพาให้มาอยู่ต่างประเทศ อ่อนๆ เลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักกินแบบนี้ก็อย่าลืมไปจัดนะจ้า อร่อยอร่อยเลยจ้า พริกลงไป แตงลงไป แล้วก็ปลาแซลมอนกรอบๆ จ้า แล้วก็เติมน้ำพริกกะปิลงไปจ้า มีมะม่วงเปรี้ยวๆ ด้วยจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า เติมเผ็ดลงไป ผักกาดนิดหน่อยนะจ๊ะ ถ้าสาวพิกุลจะบ่ออกไปข้างนอกนี่ สาวพิกุลจะใส่มือเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าจะออกไปซื้อของเนาะค่ะ ก็ใส่ช้อน เดี๋ยวมันสิเหม็นมือเนาะจ้ะ นี่จ้า เหม็นมือเกรงใจคนข้างๆ พี่น้อง เขาเจ้าย่างผ่านเฮาก็จะหันงวกมาเบิ่งเฮาเนาะค่ะ บ่ได้ บ่เหม็นอีหยังจากเฮา ฟ้าวกินเนาะจ้ะ เพราะว่าจะไปซื้อของ เพราะว่าห้างอยู่นี่ ร้านขายของอยู่นี่เขาปิด 4 โมงเด้อจ้ะ วันอาทิตย์ แตกต่างจากบ้านเขาเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดฮอด 4-5 ทุ่ม อยู่นี่ 4 โมงแลงจ้ะปิด เห็นเป็นผู้บ่งามก็เฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่เด้อจ้า ถึงจะบ่แซ่บส่ำผู้อื่นแต่ว่าก็พอกินได้เนาะค่ะ <laughs> คลุกคลุกคลุก เบิ่งจ้ะพี่น้อง สาวพิกุลคลุกคลุกแบบนี้เลยจ้ะ โอ้ย กินกับมือนี่ก็จะแซ่บคัก ถ้าผู้ใดไปซื้อพริกอันนี้มาลองเด้อพี่น้อง ถ้าถุงใดที่มันมีหน่วยน้อยๆ เลือกหน่วยน้อยๆ เด้อจ้ะ เพราะว่าอันใหญ่ๆ มันแข็งแล้วเนาะค่ะ มันแก่แล้วเนาะค่ะ อ่อนๆ แบบนี้อร่อยจ้ะ เดือนนี้วันที่ 17 18 19 20 เนาะจ้ะ เขาเจ้าก็มีตลาดนัดขายของเกี่ยวกับวันคริสต์มาสละจ้ะ หรือว่าขายของกิน มีอาหารไทย มีหยัง เดี๋ยวสาวพิกุลจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเดินชมเด้อจ้ะ ถ้าอากาศมันดีเด้อจ้ะ หวังว่าอากาศจะดีเด้อจ้ะ ถ้าฝนตก ก็คือบ่ได้ไปเนาะค่ะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่สาวพิกุลจะไปเหมือนกันค่ะ จะไปเบิ่งกันว่าเขาขายของเยอะแค่ไหนเนาะค่ะ กินคำสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เริ่มอิ่มแล้วเนาะค่ะ แล้วเราจะได้ไปซื้อของกัน ขับรถไปประมาณ 40-50 นาทีจ้ะ ฮอดหม่องซื้อของเนาะค่ะ กินบ่หมดก็บ่ทิ้งเด้อพี่น้อง เก็บไว้กินคาบต่อไปเนาะจ้ะ จ้าพี่น้องจ๋าสาวพิกุลอิ่มแล้วเด้อค่ะมึง กินกับมื้อเลยเนาะจ้าผักที่ลวกมามันแซ่บมากพี่น้องน้ำจิ้มมึงเออน้ำพริกกะปิ <laughs> แซ่บคักแซ่บในเลยพี่น้องอย่าลืมไปตำกินนะจ้าถ้าผู้ใดชอบเมนูแบบนี้เนาะค่ะ สาวพิกุลขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ทุกผู้ทุกคนที่สละเวลาของท่านมารับชมคลิปของสาวพิกุลเนาะค่ะแล้วก็มากดติดตามให้สาวพิกุลนำสาวพิกุลดีใจหลายหลายที่มีคนเข้ามาเมืองคลิปมากดติดตามเนาะจ้าสาวพิกุลก็จะพยายามเฮ็ดทุกอย่าง ให้ดีขึ้นเด้อจ้าอันใดที่พ่อแม่พี่น้องตำหนิมาติเตือนมาเนาะจ้า เพราะว่าก็หัวแต่หัดเฮ็ด YouTube ทุกอย่างก็คงจะบ่ทันได้แบบว่าดีหรือว่า perfect ก็จะมีข้อผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อจ้า จังใดคลิปนี้สาวพิกุลขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ